สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้ก็จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างแรงพบริวนะครับราคาต่อรองเปิดมาที่ริวต่อเสมอควบครึ่งแรงเตรียมเปิดสนามออสตูดเดโรนต้อนรับการมาเยือนของทีมริวโดยเจ้าบ้านแรงภายใต้การทำทีมของกุนซือเดวิดกุยออนมีโอกาสเก็บได้ถึงสามแต้มในเกมที่แล้วนะครับแต่ก็พลาดทั้งที่ออกนำไปก่อนทั้งสองประตูแต่ก็จบลงด้วยผลสกอร์ สองสอง กับโมนาโกนะครับส่วนทางฝั่งริวภายใต้การทำทีมของคริสตอฟกาติเย่พาทีมนั้นประเดิมเกมแรกด้วยผลเสมอมาเท่านั้นกับทีมอย่างแรนนะครับแถมยังต้องเสียนักเตะอย่างเฮลลิโดมันดาวาให้กับโทษแบนอีกด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ผลงานตลอดสามเกมหลังสุดของทีมเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครนะครับดูแล้วเกมนี้แรงที่ได้โอกาสเล่นในถิ่นประกอบกับสถิติการเจอกันก็ยังข่มทีมเยือนอยู่น่าจะมีลุ้นเบียดเข้าวินไปได้มากกว่านะครับในเกมนี้ทีเด็ดฟันธงวันนี้นะครับลองไปเลยแรงสกอร์ติคาดแรงเปิดบ้านเชือดลิว หนึ่งศูนย์